คือมีอำนาจทำการทุกอย่างเพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะพอกว้างมากนะครับเพราะ กฎอัยการศึกปีสองห้าสี่ศูนย์ไม่พอจึงมีตราพระราชบัญญัตินี้เพราะฉะนั้นทหารจึงต้องเข้าใจว่านี่คือจิตวิญญาณของกฎอัยการศึกเมื่อใดก็ตามที่ประเทศชาติและประชาชนไม่มีความปลอดภัย เมื่อใดก็ตามที่ประเทศชาติและประชาชนไม่มีความเรียบร้อย เมื่อนั้นแหละครับจิตวิญญาณแห่งกฎอัยการศึกจะต้องฟื้นขึ้นมาเข้ามาสิงอยู่ในจิตวิญญาณของทหารทุกคน
อืม
เพราะว่าประเทศชาติมีทหารไว้เนี่ยก็เพื่ออันนี้แหละครับเพื่อความปลอดภัยของประเทศชาติและประชาชน
ค่ะ
นี่เป็นจิตวิญญาณนะครับอันที่อันถัดมาก็คือว่าใครบ้าง
ค่ะ
ที่มีอำนาจประกาศใช้กฎอัยการศึก ซึ่งกฎอัยการศึกนี้คือพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับพระราชทานให้กับฝ่ายทหาร สามารถประกาศใช้ในสองระดับระดับแรกคือระดับชาติ กฎอัยการศึกระบุว่าพระมหากษัตริย์จะทรงมีพระบรมราชโองการให้ประกาศใช้กฎอัยการศึก ในระดับประเทศนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อประกอบเข้ากับกฎหมายปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมีนายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แต่การใช้อำนาจอย่างนี้ก็ต้องโดยการเสนอของฝ่ายทหาร เพราะถ้าฝ่ายทหารไม่เสนอไม่เอาด้วย รัฐบาลประกาศไปก็ไม่มีน้ำยานะครับนี่คือการประกาศระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองก็พระราชทานพระราชอำนาจให้กับผู้บัญชาทหาร ที่มีทหารในบังคับบัญชาตั้งแต่หนึ่งกองพันขึ้นไป นั่นก็หมายความว่าผู้บังคับกองพันที่มีทหารในบังคับบัญชาหนึ่งกองพัน
อืม
หรือผู้บังคับการกรม ที่มีทหารในบังคับบัญชามากกว่าหนึ่งกองพัน หรือผู้บังคับการกองพลผู้บัญชาการกองพลที่มีทหารมากในบังคับบัญชามากกว่าหนึ่งกองพันหรือผู้แม่ทัพภาค
ค่ะ
ย่อมมีอำนาจ ตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกที่พระมหากษัตริย์ได้พระราชทานไว้ให้สามารถประกาศกฎอัยการศึกได้ และ เมื่อได้ประกาศแล้วนะครับผลเป็นยังไง เมื่อประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ย ให้อำนาจของฝ่ายทหารมีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายพลเรือนทั้งหมด รวมทั้งตำรวจด้วยหมายความว่าไม่ว่าพวกนักการเมืองพวกข้าราชการพลเรือนตำรวจทั้งหมดเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายทหารต้องปฏิบัติตามและทำตามคำสั่งของฝ่ายทหาร นี่หมายความว่าถ้าประกาศปังเนี่ยมีอำนาจเหนือเลย
ค่ะ
และเมื่อประกาศไปแล้วนะครับใครจะมาเลิกก็ไม่ได้ แม้ว่า ในกฎหมายนี้จะเขียนว่าเมื่อประกาศใช้กฎอัยการศึกให้รายงานรัฐบาลทันทีแต่รัฐบาลยกเลิกไม่ได้นะครับ ไม่มีใครจะยกเลิกกฎอัยการศึกซึ่งประกาศแล้วได้ไม่ว่าประกาศในระดับชาติหรือระดับผู้บัญชาการทหารก็ตาม ในกฎหมายนี้เมื่อพระราชทานพระราชอำนาจแล้วพระมหากษัตริย์ได้สงวนพระราชอำนาจไว้ ว่าการจะยกเลิกเนี่ยจะต้องมีเป็นพระบรมราชโองการเท่านั้น
อืม
เพราะรัฐบาลจะมาไม่พอใจสั่งยกเลิกนี้ไม่ได้พี่น้องทหารไม่ต้องเกรงใจใครครับถ้าเห็นว่า กรณีมีเรื่องต้องประกาศกฎอัยการศึกท่านประกาศเถอะไม่ต้องกลัวนักการเมืองหน้าไหนจะมายกเลิก พระมหากษัตริย์ทรงสงวนพระราชอำนาจนี้ไว้
ค่ะ
และโดยในทางปฏิบัติเนี่ยการที่มีพระบรมราชโองการยกเลิกเนี่ยก็จะต้องเป็นการถวายคำแนะนำโดยฝ่ายทหาร
ค่ะ
เป็นเบื้องต้นว่าบัดนี้สถานการณ์อันเป็นเหตุให้ประกาศกฎอัยการศึกได้สิ้นสุดยุติลงแล้ว สมควรยกเลิกนั่นแหละจึงจะมีพระบรมราชโองการให้ยกเลิกได้ ถัดมา อำนาจของฝ่ายทหารเมื่อมีขนาดนี้แล้วเนี่ย เกี่ยวกับอำนาจศาลอย่างไรบ้าง ศาลเนี่ยทั้งหลายยังมีอำนาจพิจารณาไปตามกฎหมายนะครับยกเว้นคดีบางประเภทเช่นคดีละเมิดต่อคดีบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ การกบฏอั้งยี่พวกนี้ที่กระทำเกิดขึ้นนี่นะครับ ขึ้นศาลทหารครับ
อืม
ศาลทหารนี่คือศาลที่ทหารเป็นตุลาการศาลทหารนะครับต้องว่ากันด้วยวิธีพิจารณาความในศาลทหาร แต่ก็อาจจะมอบหมายให้ศาลยุติธรรมเนี่ย โดยศาลอาญาหรือศาลจังหวัดปฏิบัติหน้าที่แทนศาลทหารได้แต่ต้องใช้พระธรรมนูญ ศาลทหารในการ พิจารณาในทางพิจารณาความ อำนาจของฝ่ายทหารถ้าประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยนอกจากเหนืออำนาจฝ่ายทั้งหลายแล้วเนี่ยนะครับยังมีอำนาจจับกุมควบคุมคุมขังเข้ายึดเข้าตรวจเข้าค้นปิดสถานีโทรทัศน์ปิดสื่อได้ทั้งหมดนะครับแม้กระทั่ง ทำลายอาคารเขื่อนหรือที่กำบังหรือป้อมต่างๆด้วยแสนยานุภาพ
ค่ะ
เพราะ จึงเห็นได้ว่า พระราชอำนาจที่พระมหากษัตริย์ได้พระราชทานให้กับฝ่ายทหารมาเนี่ย เป็นเครื่องมือในการที่จะให้เหล่าทหารเนี่ยได้ปกป้องคุ้มครองรักษาบ้านเมืองให้หนึ่งเรียบร้อย สอง ให้ ปลอดภัย ถามว่าวันนี้สถานการณ์มาถึงไหนแล้ว
ค่ะ
สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้เรียบร้อยไหมครับไม่เรียบร้อย มีการกองกำลัง ของนักการเมืองซึ่งวันนี้ก็รู้กันหมดแล้วหลักเป็นกองกำลังนักการเมืองใช้อาวุธสงคราม มาถล่มฆ่าประชาชนตายไปเฉพาะเมื่อเนี่ยเฉพาะรอบนี้เก้าเดือนเนี่ยหกเดือนนี่นะครับยี่สิบห้าศพเจ็บแปดร้อยกว่าคน มันไม่ใช่การจลาจลหรือเหตุการณ์ไม่เรียบร้อยปกติมันเป็นสงครามแล้ว
ค่ะ
มันมีการหลักฐานที่แสดงออกทางโทรทัศน์และประกาศกันบนเวทีชัดเจนว่ามีการจัดตั้งกองกำลังมีการฝึกอาวุธให้กับกองกำลังมีการสวนสนามให้กับกองกำลัง เพื่อต่อสู้กับกองทัพไทย อันนี้มันเรียบร้อยไหม มันยิ่งกว่าการจลาจลแล้วยัง
อืม
มันเป็นสงครามแล้ว
อืม
การจลาจลนี่หมายความว่าการชุลมุนวุ่นวายอย่างเช่นนักคนไปเชียร์บอลสองทีมยกทีมมันเข้ามาฉะกันในสนามฟุตบอลอันนั้นแหละจลาจล
ค่ะ
แต่นี่มันเป็นสงคราม ลักษณะที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราวันนี้มันเกิดขึ้นในใจกลางพระนคร ซึ่งเป็นที่ตั้งพระบรมมหาราชวัง เป็นที่ตั้งของ รัฐบาลเป็นที่ตั้งของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นที่ตั้งของฝ่ายตุลาการเป็นที่ตั้งขององค์กรอิสระเป็นศูนย์กลางการบริหารบ้านเมืองแล้วมีระเบิดลง ใช้วุธสงครามถล่มไม่เว้นแต่ละวันยิงศาลฎีกา ยิงศาลแพ่งยิงศาลอาญายิงศาลปกครอง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ยิงกระทั่งสำนักงานอัยการสูงสุดยิงโรงพยาบาลพระมงกุฎวัฒนะยิงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อ้าวยิงมหาวิทยาลัย ยิงปปช ยิงบ้านแกนนำยิงใครต่อใครเละไปหมด
ค่ะ
อย่างนี้มันเป็นการจลาจลหรือว่าไม่ความไม่เรียบร้อยแค่นั้นไม่ใช่มันเป็นสงครามแล้ว มีแต่คนขี้ขลาดตาขาวเท่านั้นแหละที่จะทำเป็นคนตาบอดไม่รู้ว่านี่คือสงคราม ก็เขาประกาศอยู่โครมโครมว่ากองกำลังที่จัดตั้งขึ้นเนี่ยเพื่อจะต่อสู้กับกองทัพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้น การที่กองทัพบกออกคำแถลงว่ามีความพร้อมและอาจต้องประกาศใช้กฎอัยการศึกเนี่ย จึงเป็นการเข้าเหตุ อัน ที่จะประกาศใช้กฎอัยการศึกได้และตรงตามเจตนารมณ์ที่พระราชทานพระราชอำนาจไว้ให้
ค่ะ
เกรงว่าจะช้าไปเท่านั้นแหละเกรงว่าจะคนจะตายมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะถามดรคุณณรงค์ค่ะเพราะว่าอย่างที่คุณไพศาลพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าสถานการณ์มันเป็นเข้าขั้นสงครามแล้วประชาชนเองก็รู้สึกว่ามันอยู่กันไม่ได้แล้วมันขาดความสงบแล้วก็มีการเอ่อเอ่อทำร้ายแล้วก็ทำลายทุกอย่างที่มีสัญลักษณ์โยงใยไปถึงสถาบันได้เนี่ยกับแถลงการเจ็ดข้อของผบทบที่ออกมาเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วทำให้คนมองว่า มันช้าไปหรือยัง ตอนนี้มันเกินกว่าคำว่าจลาจลแล้ว บางคนก็เลยรู้สึกว่าผบทบยังยังเพียงแค่ออกมาแถลงการเลย ทำไมน่าจะทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า กลัวว่าจะต้องตายกันไปมากกว่านี้ คุณณรงค์เห็นเรื่องนี้ว่าอย่างไรคะ
ครับก็อันแรกนะฮะที่บอกว่าออกมาแถลงการ
ค่ะ
ผมว่าถ้าทหารจะทำจริงๆเนี่ยเขาไม่แถลงก่อนนะฮะ
ค่ะ
แต่ในการแถลงเนี่ยนะผมว่า
อืม
คือ เขาเขาเขาบอกว่าถ้าผมสังเกตนะฮะถ้าทหารจะทำอะไรเนี่ยทำเลยฮะแล้วค่อยมาปักแล้วค่อยมาอธิบายให้ฟัง
ค่ะ ไม่เตือน ไม่เตือน
ใช่ไหมฮะไม่เตือนหรอกครับแต่ว่าไอ้การอย่างนี้มันคล้ายๆขู่
ไม่เตือนก่อน
นะฮะผมผมรู้สึกอย่างนี้ส่วนตัวนะฮะผมรู้สึกว่าเอ่อทหารวันนี้เนี่ยเป็นทหารที่ไม่ปฏิบัติ
อืม ค่ะ
แต่ใช้แต่คำพูดอย่างเดียว นะผมผมรู้สึกอย่างนี้ในความรู้สึกของผมนะฮะ
ค่ะ
ว่าถึงเวลาต้องทำอะไรแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะใช้กฎหมายธรรมดาแก้ปัญหาประเทศเราไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มันวิกฤตการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นวิกฤตการณ์ที่ว่ากฎหมายธรรมดานั้นใช้ไม่ได้มันต้องใช้กฎหมายพิเศษฮะ ต้องใช้กฎกฎอัยการศึกอย่างนี้เป็นกฎหมายพิเศษ ธรรมดาไม่ได้เพราะว่าประเด็นปัญหาของเราวันนี้มันไม่ใช่ประเด็นปัญหาธรรมดา มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจาก เรามีนักการเมืองพรรคการเมือง ซึ่งซึ่งเป็นเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็เอาประเทศยึดบ้านยึดเมืองยึดประเทศเป็นของส่วนตัว ทำการตามใจชอบ ฝ่าฝืนละเมิดกฎหมาย ละเมิดพระราชอำนาจทำทุกอย่างอย่างที่คุณไพศาลอธิบายมาว่าทำทุกอย่างผิดกฎหมายหมดนะวันนี้
ค่ะ
นะสอรสนี่เป็นตัวอย่าง
อืม
ไม่มีอะไรถูกกฎหมายเลยฮะ แล้วเราจะเอากฎหมายเนี่ยมาจัดการได้ยังไงกฎหมายธรรมดามาจัดการได้ยังไง
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เขาอ้างอยู่วันนี้ทุกอย่างก็ฉันมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับคนชั่วคนเลวเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยจัดการยากด้วยกฎหมายธรรมดาเพราะเขาบอกว่าฉันมาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นฉันเป็นประชาธิปไตยฉันทำอะไรก็ไม่ผิดประชาชนมอบอำนาจให้ฉันแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นฉันจะใช้อำนาจเนี่ย ได้ถูกต้อง จัดทำยังไงก็ได้โกงบ้านกินเมืองก็ได้ฆ่าคนก็ได้ นะครับทำอะไรเนี่ยไปไปไปจับคนก็ได้นะฮะไปจับอาจารย์สมบัติ ไปจับ
ถึงที่นิด้า
ก็จับทุกคนได้อะนะฮะก็ทำได้หมดนะฮะวันนี้เขาอ้างคำเดียวเท่านั้น
อืม
ฉันเป็นประชาธิปไตยฉันมาจากการเลือกตั้งทำชั่วทำเลวทำผิดอะไรได้หมด นะแต่ทั้งหมดที่ทำก็คือละเมิดกฎหมายบ้านเมืองอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการใช้กฎหมายพิเศษเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็น นะครับเรา โชคดีมากนะครับที่พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตนั้นท่านได้เห็นการไกล ท่านได้มอบอำนาจอันนี้ไว้ นะครับ ให้ทหารเนี่ยเข้ามาดูแลบ้านเมือง นะครับผมก็ยังหวังว่า ฐานจะทำนะครับไม่ใช่พูด
ค่ะ
นะผมผมเองเนี่ย ไม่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 นับถือทหารที่พูดนะฮะคือที่พูดมาก ทหารที่ปฏิบัติการเนี่ยเขาไม่พูดมากฮะ จอมพลสฤษดิ์เนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยมาก ใครก็ตามที่ไม่ชอบจอมพลสฤษดิ์ที่เห็นว่าเป็นทหารเป็นเผด็จการ นะครับที่เด็ดขาดแต่ผมเรียนนะฮะอย่างน้อยที่สุดจอมพลสฤษดิ์นั้นท่านรักบ้านรักเมืองรักประเทศชาติรักคนไทย แล้วก็ มีความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ได้น้อยกว่าคนไทยคนอื่นๆเลย
ค่ะ
แต่วันนี้เผด็จการที่เป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง เป็นเผด็จการที่ไม่รักบ้านรักเมืองรักประเทศชาติรักแต่ตัวเองอย่างเดียว ทำทุกสิ่งทุกอย่างอ้างประชาชนทั้งหมด แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเข้าประชาชนเลย ไม่ได้มีความเสียสละไม่ได้มีอะไรเลยสักนิดเดียวนะฮะพร้อมที่จะขายบ้านขายเมืองให้ต่างชาติเพื่อเอาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง พร้อมที่จะเอาทรัพยากรของชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สธรรมชาติทองคำ ใต้ดินทั้งหมดเนี่ย ให้สัมปทานคือยกให้ต่างชาติไป
ค่ะ
โดยเอาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองและพรรคพวกเท่านั้นเอง วันนี้ผมก็เห็นด้วยกับกับคุณไพศาลนะฮะว่าวันนี้ใช้กฎหมายธรรมดาไม่ได้
ค่ะ
ต้องใช้กฎหมายพิเศษแล้วนะฮะยกตัวอย่างชัดๆนะฮะเรื่อง นายกมาตราเจ็ด
ค่ะ
ที่วันนี้วุฒิสภากำลัง กำลังจะประชุมกันเพื่อจะหา ความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน
ค่ะ
แล้วก็เพื่อจะที่จะให้ทุกภาคส่วนได้มาแสดงความคิดเห็น แล้วก็หาวิธีการที่จะได้นายกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ นายกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ไม่มีหรอกครับ
อืม
โดยเฉพาะนายกที่คนชั่วคนเลวยอมรับได้ผมว่าถ้าคนชั่วคนเลวยอมรับได้ คนดีก็ยอมรับไม่ได้อยู่มันยังค่ำนะเพราะฉะนั้น
มันไม่มีทางมาบรรจบกันได้ใช่ไหมคะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตั้งเป้าหมายว่าอย่างนั้นว่าอยากจะได้นายกอยากจะได้รัฐบาลที่คนไทยทุกทุกฝ่ายที่ขัดแย้งกันเนี่ยยอมรับได้เนี่ยผมว่าตั้งตั้งเป้าหมายนี่ก็ผิดแล้วนะฮะอันที่สอง ถ้าเกิดรัฐบาล ที่เป็นรัฐบาลจากมาตราเจ็ดนะฮะที่ ที่วุฒิสภาเนี่ยเขาคิดว่าเขาเนี่ยวันนี้เขาจะตั้งคนดีที่สุดเก่งที่สุดขึ้นมา ทันทีที่เกิดขึ้นเนี่ย อะไรนะครับนปชประกาศแล้ว
ค่ะ
เขาจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา
ค่ะ
แล้วก็การชุมนุมขับไล่ทันที ยกระดับการชุมนุมและขับขับไล่ทันที ถ้าสมมุติว่าทางกปปสเนี่ยบอกว่า ตั้งเสร็จแล้วชนะแล้วกลับบ้าน คุณสุเทพกลับบ้าน กรุงเทพก็จะเป็นสีแดง
ก็จะเผากันอีกรอบนึง
กลับจะเป็นสีแดงอ่ะ
อืม
มันจะย้อนเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กลับมาใหม่ฮะ
ค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยนปชบอกว่า นายกอภิสิทธิ์รัฐบาลประชาธิปัตย์นั้นเป็นรัฐบาลเผด็จการ ทั้งๆที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะ
อืม
เพียงแต่ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารซึ่งไอ้จัดตั้งรัฐบาลจะตรงไหนก็มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ นะทีนี้เขามาจากการเลือกตั้งนะสสส่วนใหญ่ที่มาจากการเลือกตั้งก็ยกมือให้เขาก็ มันก็จบแล้ว นะจะไปตั้งรัฐบาลอยู่อยู่ที่แถบไหนของกรุงเทพมันก็เรื่องของ การไปจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะจัดการแม้กระทั่งล้อมบ้านนายกที่เราก็เห็นอยู่แล้วนะฮะจนกระทั่งนายกและครอบครัวอยู่บ้านไม่ได้ ต้องไปอยู่ค่ายทหารอยู่ราบสิบเอ็ด นะครับไปประชุมในในทำเนียบก็ไม่ได้ทำเนียบก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเขาไปล้อมทำเนียบไว้แล้วก็ จะให้รัฐมนตรีให้นายกเดินผ่าน ฝูงชนซึ่ง ถอยเถื่อนอย่างนั้นเข้าไป เข้าไปทำงานไม่ได้เลยฮะ
ค่ะ